สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการตกแต่งเค้กวันเกิดนะคะ วันนี้เราจะมาในแนวมงกุฎเหมือนกันนะคะ แต่เราก็จะมาในแนวของเค้กวันเกิดนะคะ ที่เป็นลักษณะสีนะคะ ไล่กันแบบเรนโบว์แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ การตกแต่งก็จะแนะนำนะคะ ให้วางจุดสนใจที่เป็นลักษณะใหญ่ๆก่อนนะคะ อย่างเช่นในคลิปนะคะ ครูจะให้นักเรียนของครูเนี่ยค่ะนะคะ วางมงกุฎก่อนอนะคะ จุดเด่นของเราก่อนตรงกลาง จากนั้นเราก็จะไล่ตกแต่งด้านข้างว่าเราต้องเพิ่มอะไรนะคะ เราก็จะสังเกตแล้วก็มีไอเดียนะคะ มากขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลนะคะ ให้มันดูเค้กมีความหรูหรามากขึ้นนั่นเองนะคะ เม็ดน้ำตาลนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ครูตกแต่งนะคะ ส่วนมากครูก็จะสะดวกซื้อมาจาก Shopee นะคะ มีหลายร้านนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ หลังจากนั้นก็เพิ่มความวิบวับนะคะ ให้แก่เค้กของเรานะคะ จะใช้ glitter สีเงินนะคะ อันนี้จะเป็น food grade นะคะ ทานได้นะคะ ก่อนที่เราจะตกแต่งเค้กแนะนำก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ food grade นะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมอ่า นะคะ ง่ายมากๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะหากท่านใดนะคะ สนใจเรียนคอร์สเค้กพื้นฐานนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์นะคะ ที่ครูแปะไว้ให้นะคะ นักเรียนหลังเรียนก็จะได้ขนมเค้กนะคะ ตามในภาพกลับบ้านไปด้วยนะคะ รวมถึงหลังเรียนนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็กดเพื่อเป็นกำลัง